เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับพิจายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับ หลังจากนั้นโอยังเจเออก็ได้ทำการตัดชิ้นส่วนของศิลาแม่ต้องห้ามออกมาและมอบมันให้กับเย่เทียนแม้ว่ามันจะมีขนาดที่เล็กไปอย่างมากซึ่งขนาดของมันนั้นเป็นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของศิลาแม่น้ำต้องห้ามทั้งหมดแต่มันก็ทำให้เย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเขาทั้งสองนั้นก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันมากเกินไปถ้าหากจะพูดกันตามตรงแล้วก็พวกเขานั้นเป็นเพียงเพื่อนและหุ้นส่วนกันเท่านั้นและบุรุษตะที่เต๋าผู้แก่สุดแต่คนที่ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนกันนั้นแต่พวกเขาก็ทำการต่อสู้กันอย่างสิ้นหวังเพื่อคว้าเอาศิลาแม่ต้องห้ามมาครอบครองให้ได้ดังนั้นเย่เทียนจึงถือว่าโอยังเจอเออนั้นใจกว้างเป็นอย่างมากที่มอบศิลาแม่ต้องห้ามให้กับเขาแม้ว่ามันจะเป็นก้อนเล็กก็ตามหากโอยังเจอเออได้ให้ศิลาแม่ต้องห้ามที่มีขนาดใหญ่มากกว่านี้เย่เทียนก็คงจะไม่กล้าที่จะรับมันเย่เทียนทำการนั่งพักที่บ้านของโอยังเจอเออพักหนึ่งและทั้งสองก็ได้พูดคุยกันเป็นเวลานานหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้กลับไปที่พระราชวังของเขาและเริ่มปิดการฝึกฝนอีกครั้งในเวลานี้เขาได้ใช้ศิลาต้องห้ามเพื่อทำการปรับปรุงขอบเขตการเพาะของเขาและในขณะเดียวกันก็อาศัยศิลาแม่ต้องห้ามเพื่อทำความใจในคาถาแห่งเต๋าต้องห้ามเหล่านั้นในอีกด้านหนึ่งพระราชวังจาพัฒแห่งสวรรค์ปรมาจารย์พระราชวังเจิ้นบูและปรมาจารย์พระราชวังชินรงกำลังยืนดูบนจุดสูงสุดของพระราชวังจาพัฒแห่งสวรรค์และปรมาจารย์พระราชวังเจิ้นบูก็ได้ถือธนูสงครามอยู่ในมือของเขาเจิ้นบูเจ้าสามารถที่จะยิงธนูนี้ได้ในตอนนี้เพราะเจ้านั้นอยู่นอกสายตาของพวกเขาและไม่มีใครรู้ว่ามันผู้ใดเป็นคนยิงธนูลูกนั้นและข้าก็เกรงว่านิกายเทียนไห่ก็ยังคงจะสงสัยว่าเป็นฝีมือของนิกายไหมเทียนและวิหารเมืองศูนย์ในเวลานี้ปรมาจารย์พระราชวังชิงรงได้หัวเราะเยาะออกมาแต่มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยมันน่าเกินไปที่พวกเราจะต้องแอบทำเรื่องแบบนี้ตลอดเวลาจริงๆแล้วข้าชอบสังหารคู่ต่อสู้โดยตรงมากกว่าปรมาจารย์พระราชวังเจิ้นบูกล่าวออกมาและปรมาจารย์พระราชวังชิงรงก็ได้พยักหน้าเห็นด้วยเช่นกันอันที่จริงข้าก็ชอบที่จะสังหารพวกมันต่อหน้าเช่นกันแต่การกระทำเล็กน้อยเช่นนี้มันไม่เหมาะสมที่ข้าจะลงมือได้ด้วยตัวเองแต่พวกเรานั้นก็ไม่มีทางเลือกด้วยคำสั่งของบุรุษแห่งอาณาจักรไม่ใช่สิ่งที่ข้าและเจ้าจะสามารถฝ่าฝืนมันได้ภารกิจของพวกเราก็คือการส่งเสริมการกำเนิดของโลกต้องห้ามและไม่อนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่น่าเสียดายที่โลกต้องห้ามนั้นยากเกินไปที่จะถือกำเนิดขึ้นมาได้ และพระราชวังจักรพรรดิในสวรรค์ของพวกเราก็ได้ทำงานอย่างหนักมาเป็นเวลานานแต่เราก็สามารถที่จะกระตุ้นการกำเนิดของมันได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นโรคโบราณชวนชูในปัจจุบันนั้นยังคงต้องการเลือดเนื้อและวิญญาณของสิ่งมีชีวิตจำนวนมากและมีเพียงสิ่งมีชีวิตระดับบรรพบุรุษที่แท้จริงและบรรพบุรุษที่เต๋าเท่านั้นที่สามารถทำให้โรคโบราณชวนชูสามารถพัฒนากลายเป็นโรคต้องห้ามได้ในที่สุดแต่อย่างไรก็ตามมันมีบรรพบุรุษที่แท้จริงและบรรพบุรุษที่เต๋าจำนวนมากเกินไปถ้าพวกเราทำการสังหารพวกมันโดยตรงพวกมันเหล่านั้นก็จะต่อต้านพวกเราอย่างแน่นอนและเมื่อถึงตอนนั้นสงครามขนาดใหญ่ก็จะได้กำเนิดขึ้นและบรรพบุรุษที่แท้จริงและบรรพบุรุษที่เต๋าแต่ชั่วอายุคนของพวกเราก็คงจะถูกฆ่าไปด้วยถึงแม้ว่ามันจะทำให้โลกโบราณชวนชูสามารถเติบโตขึ้นได้แต่การเสียหายที่พวกเราได้รับนั้นมันมากเกินที่จะรับไหวข้าเองก็คิดแบบนั้นปรมาจารย์พระราชวังเจี้ยนบูได้พยักหน้าเห็นด้วยแม้ว่าเขาจะสามารถเติบโตได้รวดเร็วอย่างไรพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเหนือกว่าพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ของพวกเราได้ตราบใดที่พวกเขาไม่สามารถให้กำเนิดบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรพวกเขาก็จะกลายเป็นเหยื่อล่อในแผนการของพวกเราเท่านั้นและเมื่อโรคต้องห้ามได้ถือกำเนิดขึ้นพวกเราก็จะสามารถใช้โรคต้องห้ามนี้เพื่อระบุพิกัดเฉพาะเจาะจงให้บรรพบุรุษแห่งอาณาจักรหัวไห่และถ้าหากบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรหัวไห่สามารถยืนยันพิกัดนี้ได้แล้วเขานั้นก็จะทำการข้ามผ่านพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดมาแต่อย่างไรก็ตามทั้งสองก็ยังคงมีความคิดอยู่ภายในใจพวกเขานั้นก็ต้องการที่จะกลายเป็นบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรเช่นกันและหากในกรณีนั้นภายในอาณาจักรที่ไม่คุ้นเคยแห่งนี้พวกเขาที่มีความแข็งแกร่งที่สุดก็จะสามารถครอบครองอาณาจักรแห่งนี้และยกระดับตัวเองให้กลายเป็นบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรได้แต่ความคิดนี้ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะเท่านั้นและพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะคิดเรื่องนี้อีกต่อไปประการหนึ่งมันก็เป็นเพราะปรมาจารย์พระราชวังอีกคนหนึ่งของพระราชวังจักรพรรดิในสวรรค์นั้นก็คือปรมาจารย์พระราชวังไปฮูเขานั้นเป็นผู้สืบทอดสายเลือดมาจากมรุษทะเลหัวไห่แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นจะไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับพวกเขาแต่เขานั้นก็ถือว่ามีสถานะที่สูงส่งมากกว่าพวกเขาไปอย่างมากประการที่สองก็คือแม้ว่ามรุษทะเลหัวไห่จะไม่สามารถผ่านดินแดนต้องห้ามแห่งความมืดมาได้แต่พวกเขาก็คงจะสามารถค้นพบอาณาจักรแห่งนี้ได้ในอนาคตพวกเขาตระหนักได้เป็นอย่างดีถึงความแข็งแกร่งของมรุษแห่งอาณาจักรหัวไห่เขานั้นสามารถเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรที่แข็งสุดภายในอดีตและเป็นผู้บุกตนเพียงแค่คนเดียวที่สามารถต่อกรกับมรุษแห่งอาณาจักรจำนวนมากได้แต่พวกเขาไม่เคยเคยคิดเลยว่าบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรตอนนั้นจะได้ทำการปิดล้อมอาณาจักรของพวกเขาเพื่อสังหารบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรทะเลหัวไห่ นอกจากนี้ยังมีประการที่สามที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อไรก็ตามที่โลกต้องห้ามได้ถือกำเนิดขึ้นพวกเขานั้นอาจจะสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสอันยิ่งใหญ่ในขณะที่โลกต้องห้ามได้ถือกำเนิดขึ้นและอาจจะสามารถเข้าสู่ขอบเขตมนุษย์อาณาจักรได้ในคราวเดียวไม่เช่นนั้นแม้ว่าเขาจะเป็นมนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นแล้วแต่ความหวังในการที่จะสามารถกลายเป็นบรรพบุรุษอาณาจักรได้นั้นพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลากี่ปีกันแน่ดังนั้นพวกเขาจึงได้ตั้งความหวังของพวกเขาไปที่การส่งเสริมให้โลกต้องห้ามแห่งความมืดถือกำเนิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามว่ากันว่าศิลาแม่ต้องห้ามนั้นได้ถูกบุรุษแท้จริงคนหนึ่งฉกชิงไปและแม้แต่กระจกแห่งการทำนายก็ไม่สามารถตรวจสอบฐานะของผู้ตนคนนั้นได้ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายนั้นจะรู้จักกระจกแห่งการทำนายของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ของพวกเราดังนั้นอีกฝ่ายจึงจงใจที่จะปิดกั้นกระจกแห่งการทำนายของพระราชวังจักรพรรดิในสวรรค์ปรมาจารย์พระราชวังเจิ้นหูได้กล่าวออกมานี่มันแปลกมากจริงๆปรมาจารย์พระราชวังตนจิ้นรู้สึกขมวดคิ้วได้กล่าวออกมาว่ากระจกแห่งการทำนายนั้นสามารถมองเห็นทุกสรรพสิ่งได้และแม้แต่ร่องรอยของบุรุษตาที่เต่าผู้อยู่จงพัวพันระดับสูงสุดก็ยังไม่สามารถเล็ดลอดจากกระสอบได้แต่บุรุษแท้จริงเพียงแค่คนเดียวจะสามารถเล็ดลอดจากกระสอบของกระจกแห่งการทำนายได้อย่างไรเว้นแต่บุคคลผู้นั้นจะมีสมบัติที่ไม่ได้อ่อนแอไปกว่ากระจกแห่งการทำนายหรือใช้ที่รับต้องห้ามบางอย่างตามการคาดเดาของข้าการใช้ที่รับต้องห้ามนั้นควรจะมีแนวโน้มมากที่สุดเพราะมันไม่มีทางที่บุรุษแห่นั้นจะสามารถครอบครองสมบัติที่อยู่ในระดับเดียวกับกระจกแห่งการทำนายได้แต่ถ้าหากเขามีสมบัติเช่นนั้นอยู่จริงเขาก็คงจะไม่ใช่บุคคลธรรมดาอีกต่อไปอาจจะเป็นผู้เกิดชาติมาเกิดในขอบเขตบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นเลยก็เป็นไปได้เรื่องนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันเราควรจะให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวตนของมันบุรุษที่แท้จริงแห่งนั้นผู้นี้แปลกไปอย่างมากและเขานั้นอาจจะสามารถกลายเป็นบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นได้อย่างแน่นอนในอนาคตดังนั้นเราไม่สามารถที่จะปล่อยให้อีกฝ่ายเข้ามาแทรกแซงตามแผนการของพวกเราปรมาจารย์พระชวังเจิ้นฟูได้กล่าวออกมาแต่ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะรู้เกี่ยวกับแผนการของพวกเราแต่พวกเขาก็คงจะไม่กล้ายุ่งเพราะนั่นคือการลนหาที่ตาและยิ่งไปกว่านั้นบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นยังมีความคาดหวังว่าโลกต้องห้ามนั้นจะได้กำเนิดขึ้นมาได้เช่นภูเขาวายุทมินกองกำลังนี้มีแนวโน้มไปอย่างมากที่จะมีบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นอาศัยอยู่บรรพบุรุษแห่งอาณาจักรทะเลหัวไหได้กล่าวออกมาว่าภูเขาทมิฬนั้นลึกลับมากเกินไปและเขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำลายอีกฝ่ายได้หรือไม่และไม่ว่าแผนการของพวกเราจะวางแผนมาดีแค่ไหนพวกเราก็ไม่สามารถที่ซ่อนมันจากภูเขาโดมินได้แต่ภูเขาโดมินนั้นก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆบางทีพวกเขาก็อาจจะยอมรับแผนการของพวกเราก็เป็นไปได้เช่นกันปรมาจารย์พระชปังชิงหลงได้กล่าวมาภูเขาโดมินนั้นเป็นเหมือนกับกองโจร และพวกเขาก็คงจะไม่ทำลายแผนการของพวกเราเราพวกเขาก็ต้องการผลประโยชน์บางอย่างเช่นกันกล่าวโดยสรุปแล้วพระราชวังจ่าพัดแห่งสวรรค์ไม่ควรจะถูกเปิดเผยในขณะนี้เพราะอย่างน้อยเราก็จำเป็นจะต้องรอให้โลกโบราณชวนชูได้เลื่อนขั้นกลายเป็นโลกต้องห้ามเสียก่อนปรมาจารย์พระราชวังเจิ้นบูได้กล่าวออกมาในโลกโบราณชวนชูกอรังจำนวนมากนั้นไม่ทราบถึงการพูดคุยกันระหว่างปรมาจารย์พระราชวังชินดงและปรมาจารย์พระราชวังเจิ้นบูไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะเปิดสงครามครั้งใหญ่กับพระราชวังจ่าพัดแห่งสวรรค์เนื่องจากที่ยังไม่รู้ความจริงของการร่วงหล่นของพระรุษที่เต่าพุ่งแก่สูดังนั้นมันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกอรังสวรรค์ขั้นเก้าทั้งสามกอรังมีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากและแม้แต่ความสัมพันธ์กับกอรังสวรรค์ขั้นแปดตอนนั้นก็ยังแย่ลงไปอย่างมากเช่นกันและหากมีข้อสงสัยปรากฏขึ้นนิกายเทียนไห่ก็จะไม่ปล่อยผ่านไปอย่างแน่นอนภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ความขัดแย้งระหว่างนิกายเทียนไห่กับกอรังสวรรค์ขั้นแปดและกอรังสวรรค์ขั้นเก้ากอรังอื่นก็ได้ดำเนินการต่อไปและมีแม้แต่เกิดการสู้หลายครั้งระหว่างผู้ตนระดับบรรพบุรุษที่แท้จริงนอกจากนี้สถานการณ์ของบุรุษที่แท้จริงในประเทศที่แท้จริงหอคอยเทพสงครามนั้นก็ไม่ดีมากนักบรรพบุรุษที่แท้จริงทั้งหมดได้ทำการสงสัยว่าพวกเขานั้นอาจจะรับศิลาต้องห้ามมาและสมบัติต้องห้ามแปลกๆอีกเป็นจำนวนมากในนั้นพวกเขาจึงได้ถูกลอบสังหารลงทีละคนและตราบใดที่เป้าหมายนั้นมีความน่าสงสัยพวกเขาทั้งหมดก็จะถูกฆ่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้บรรพบุรุษที่แท้จริงเหล่านั้นที่รับศิลาต้องห้ามมาต่างก็ทำการแลกเปลี่ยนสมบัติกับบุรุษลัทธิเต๋าที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาซึ่งพวกเขานั้นได้รับทรัพยากรมาอย่างมากมายและพวกเขาก็สามารถที่จะปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งมันเพียงพอแล้วที่จะไม่ออกไปด้านนอกเป็นเวลานานกล่าวโดยสรุปแล้วทุกครั้งหลังจากการปรากฏขึ้นของสมบัติต้องห้ามโลกโบราณชวนชูนั้นจะวุ่นวายไปอย่างมากและก็มีบุรุษแท้จริงจำนวนมากร่วงหล่นลงแต่ก็ยังมีบุรุษแท้จริงจำนวนมากที่ถือกำเนิดขึ้นมาเช่นกันแต่เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นสงบไปอย่างมากและอาชญาของเผ่ามนุษย์จำนวนมากก็ได้เดินทางออกไปสัมผัสประสบการณ์ต่างๆและผู้ตนจากกำลังอื่นๆก็สุภาพไปอย่างมากกับเผ่ามนุษย์และมีผู้คนจำนวนไม่มากที่กล้าจะโจมตีเผ่ามนุษย์มันไม่ใช่เป็นเพราะเหตุใดมันเป็นเพราะเย่เทียนนั้นได้กลายเป็นบุรุษที่แท้จริงแห่งนั้นความแข็งแกร่งของเขานั้นเหนือกว่าบุรุษที่แท้จริงผู้ยงคอพันคนอื่นและเขาก็สามารถสังหารบรรพบุรุษที่แท้จริงผู้ยงคอพันคนอื่นได้อย่างง่ายดายใครกันจะกล้ารุกรานเย่เทียนถ้าหากไม่ใช่บรรพบุรุษลัทธิเตาแต่บรรพบุรุษลัทธิเตาเหล่านั้นก็ยังไม่สามารถที่จะตื่นแต่กระไปได้ในเวลานี้และถ้าหากบุรุษลัทธิเตาทุกคนตื่นขึ้นมามันก็เป็นการยากที่จะกลับไปรับรายได้อีกต่อไปราคาที่พวกเขาจะต้องจ่ายนั้นไม่สามารถที่จะทดแทนได้และยิ่งไปกว่านั้นบรรพบุรุษลัทธิเตาระดับทั่วไปถ้าหากตื่นขึ้นมาจากระดับไร พวกเขาก็จะถูกเย่เทียนสังหารอย่างแน่นอนมีเพียงบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ขั้นเจ็ดเท่านั้นที่จะสามารถต่อสู้กับเย่เทียนได้และแม้แต่บุรุษลัทธิเต๋าผู้แข็งสุดที่อยู่ในสวรรค์ขั้นที่แปดก็ยังไม่สามารถที่จะสังหารเย่เทียนได้ดังนั้นเผ่ามนุษย์ที่รับการปกป้องจากเย่เทียนจึงถูกเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกโบราณชนชูและเย่เทียนก็ไม่ได้จัดการกับสิ่งเล็กน้อยตอนนี้ตราบใดที่เผ่ามนุษย์ไม่ได้ทำการลอบโจมตีเผ่าพันธุ์อื่นอย่างลับๆและเขาก็ไม่ทำตัวเย่อหยิ่งเกินไปเรามนุษย์ลัทธิเต๋าเรานั้นก็คงจะไม่ทำการบังคับตัวออกมาจากระดับไกลเพื่อเข้ามาจัดการเย่เทียนในตอนนี้แต่ก็แน่นอนว่าเขายังคงพยายามอย่างที่สุดเพื่อทำการบ่มเพาะและยกระดับความแข็งแกร่งของเขาให้ไปสู่ระดับใหม่เวลาผ่านไปจนรวดเร็วแปดแสนปีในวันนี้เย่เทียนก็รับข่าวดีหนึ่งอย่างในที่สุดเขาก็สามารถฝึกฝนได้รับพันเต่าร่างกายธรรมธรรมอันยิ่งใหญ่ให้ไปถึงระดับขีดจำกัดได้ซึ่งนี่นั้นเป็นการยกระดับครั้งใหญ่และมันก็สามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาได้เป็นอย่างมากในช่วงเวลาหลายหมื่นปีที่ผ่านมาร่างกายต้องห้ามของเขานั้นได้ถูกขัดเกลาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นพลังในขอบเขตบุรุษแท้จริงพลังของร่างกายและจิตวิญญาณและพลังปราณก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกันหลังจากนั้นก็ผ่านไปอีกหนึ่งแสนปีเทคนิคลับพันเต๋าหอกที่แท้จริงเมื่อสู่ก็ได้ถูกยกระดับเข้าสู่ขอบเขตขีดจำกัดแล้วเช่นกันและเมื่อเวลาผ่านไปได้รับพันเต่าความเร็วสุดแสงอนิรันดร์ก็ได้มาถึงระดับที่จำกัดอย่างต่อเนื่องซึ่งมาทำให้ความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นเพิ่มขึ้นไปอย่างมากซึ่งมันไม่สามารถเทียบกับในอดีตได้อีกต่อไปถ้าหากเย่เทียนทำการต่อสู้กับบุรุษลัทธิเต๋าซูมีอีกครั้งเขานั้นก็คงจะไม่รับบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีของคู่ต่อสู้และเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังต้นกำเนิดเพื่อทำการรักษาอีกต่อไปแต่แน่นอนว่าในโลกโบราณชนชูเขาก็คงไม่สามารถที่จะต่อสู้กับบุรุษลัทธิเต๋าผู้ที่แข็งสุดเช่นบุรุษลัทธิเต๋าชูมีได้อยู่ดีแต่อย่างน้อยเขาก็จะไม่รับบาดเจ็บใดๆหากทำการต่อสู้กันอีกครั้งเรายังคงจะต้องพึ่งพาวิธีต้องห้ามเพราะถ้าเราสามารถเข้าใจวิธีต้องห้ามได้แม้ว่าเราจะไม่สามารถแตะถึงวิธีต้องห้ามอันไร้ขีดจำกัดแต่ความแข็งแกร่งของเราจะต้องพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามืออย่างแน่นอนและเราก็มั่นใจอย่างมากว่าจะสามารถต่อสู้กับบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ขั้นแปดระดับอ่อนแอได้และณตอนนี้เย่เทียนมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับวิธีต้องห้ามแห่งความมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาก็สามารถที่จะเข้าใจมันได้อย่างเต็มที่ด้วยการทำเข้าใจเพียงแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำแต่ก็แน่นอนว่าสิ่งที่เขาเข้าใจนั้นไม่ใช่วิธีต้องห้ามฉบับสมบูรณ์มันยากจนเกินไปที่จะศึกษาวิธีต้องห้ามฉบับสมบูรณ์และเขาเองก็เกรงว่าแม้แต่โอจางเจอเอ๋อก็คงจะไม่สามารถเข้าใจวิธีต้องห้ามฉบับสมบูรณ์ได้อย่างแท้จริงถ้าหากจะอธิบายกันเป็นสัดส่วนเขานั้นอาจจะเข้าใจหนึ่งในหมื่นของวิธีต้องห้ามทั้งหมดซึ่งมันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่แล้วเวลาได้ผ่านไปอีกครั้งเย่เทียนก็ยังคงศึกษาวิธีต้องห้ามต่อไป และด้วยความช่วยเหลือของศิลาแม่ต้องห้ามและชิ้นส่วนของอักขระต้องห้ามในที่สุดเย่เทียนก็สามารถเข้าใจวิธีต้องห้ามได้ในวันนี้และมันราวกับว่าเขานั้นได้ทำการยกระดับการต่อสู้ครั้งใหญ่มันได้ทำให้การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของเขานั้นได้ถูกยกระดับขึ้นและในเวลาเดียวกันแรงต้นกำเนิดเต๋าของเย่เทียนก็ได้รวมรวมเข้ากับพลังต้องห้ามแห่งความมืดและเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยและแม้แต่ร่องรอยของต้นกำเนิดแห่งเต๋าต้องห้ามก็ยังถือกำเนิดขึ้นมาดังนั้นต้นกำเนิดของเย่เทียนจึงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดีและมันก็ได้ยกระดับต้นกำเนิดของเขาให้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ในเวลานี้เย่เทียนสามารถแต่ได้ถึงพลังของเต่าต้องห้ามว่าเต่าที่แข็งสุดนั้นไม่สามารถที่จะกับเต่าต้องห้ามได้เลยทั้งสองอยู่คนละระดับอย่างสมบูรณ์อาจจะกล่าวได้ว่าเต่าผู้แข็งสุดนั้นมีพลังที่เท่ากับเต่าต้องห้ามในระดับอ่อนแอเท่านั้นเราสามารถเข้าใจวิธีต้องห้ามได้แล้วแม้ว่ามันจะเป็นเพียงร่องรอยของวิธีต้องห้ามและมันก็ยังคงห่างไกลจากการทำเข้าใจวิธีต้องห้ามฉบับสมบูรณ์แต่มันกลับช่วยเพิ่มความแข็งให้กับเราได้ในระดับหนึ่งและด้วยพลังงานต้องห้ามแห่งความมืดที่ถูกยกระดับมาด้วยเจ้ากำเนิดเต่าต้องห้ามหอกต้องห้ามของเขานั้นก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถปลดปล่อยการโจมตีเต็มกำลังที่เทียบกับเทคนิคลับพันเต่าที่อยู่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบและที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันนั้นสามารถที่จะโจมตีได้อย่างต่อเนื่องแต่ที่รับพันเต่านั้นไม่สามารถที่จะโจมตีได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้เพราะมันจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมพลังประมาณหนึ่งและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เขาสามารถเข้าใจวิถีต้องห้ามได้นั้นมันก็ถือได้ว่าเป็นการเปิดประตูเข้าสู่วิถีต้องห้ามอย่างแท้จริงเหตุผลที่หลายๆคนไม่สามารถเข้าใจวิถีต้องห้ามได้นั้นหรือแม้แต่กระทั่งกลายเป็นบุรุษที่เต่าผู้แข็งแกร่งที่สุดและบุรุษที่เต่าผู้ยงคงกระพันที่ไม่สามารถเข้าใจวิถีต้องห้ามได้มันก็เนื่องมาจากพวกเขานั้นไม่สามารถทำลายประตูขอบเขตนี้ได้นั่นเองแต่ถ้าหากประตูขอบวิถีต้องห้ามได้ถูกเปิดออกมันก็ยังจะต้องใช้เวลานานในการบรรลุบางสิ่งบางอย่างในวิถีต้องห้ามทั้งหมดหากบุรุษที่เต๋าเหล่านั้นรู้ว่าเย่เทียนสามารถเข้าใจในวิถีต้องห้ามได้แล้วพวกเขาก็คงเจชาจนบ้าคลั่งแต่เย่เทียนนั้นไม่ได้มีความภาคภูมิใจในตัวเขาเองเขาสามารถเข้าใจได้เป็นอย่างดีว่าเขานั้นยังมีช่องว่างขนาดใหญ่กับโอจางจูเอ๋อในวิถีต้องห้ามแห่งความมืดเพราะโอจางจูเอ๋อนั้นคือการกลับชาติมาเกิดของมนุษย์แห่งอาณาจักรครึ่งขั้นแม้ว่าเธอจะกลับชาติมาเกิดใหม่แต่ตอนนี้เธอก็กำลังเชี่ยวชาญวิถีต้องห้ามและมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเย่เทียนไม่รู้ว่าโอจางจูเอ๋อนั้นมีระดับความเข้าใจแค่ไหนในวิถีต้องห้ามแต่มันจะต้องเหนือกว่าเขาอย่างแน่นอนและเขาเองก็สงสัยด้วยซ้ำว่าพลังการต่อสู้ของโอหยางโจวเอ๋อนั้นอาจจะเหนือกว่าเขาแต่ก็แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการอยู่เหนือกว่าระดับชั่วคราวเท่านั้น เพราะท้ายที่สุดแล้วโอยังเจอเออนั้นก็มีรากฐานต้นกำเนิดมาจากชีวิตกอดังนั้นความก้าวหน้าของเธอจะรวดเร็วไปอย่างมากในตอนเริ่มต้นดังนั้นเขาจึงไม่สามารถที่จะแข่งขันกับโอจางเจอเออเพื่อเพิ่มระดับความแข็งแกร่งในตอนเริ่มต้นได้วิธีต้องห้ามที่เทียนความเข้าใจก็คือการโจมตีซึ่งมุ่งเน้นไปที่การโจมตีและการเสริมสร้างพลังโจมตีให้แข็งแกร่งมากขึ้นดังนั้นวิธีต้องห้ามที่เทียนความเข้าใจนั้นจึงได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีเป็นหลักและหลังจากที่สามารถเข้าใจวิธีต้องห้ามระดับเริ่มต้นได้แล้วมันก็เป็นเรื่องง่ายมากที่จะสามารถเข้าใจวิธีต้องห้ามด้านอื่นๆเช่นกันในวันต่อมาเย่เทียนก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำเข้าใจเต๋าต้องห้ามแห่งความมืดและเย่เทียนก็สามารถทำเข้าใจเต๋าแห่งความมืดในด้านต่างๆได้ทีละด้านแต่ก็แน่นอนว่าเขาเพิ่งจะเข้าใจมันในระดับเริ่มต้นเท่านั้นซึ่งระดับความสำเร็จของเขาก็ไม่ได้สูงส่งมากนักแต่ในคราวนี้แต่ในตอนนี้เย่เทียนนั้นได้แสวงหาปริมาณไม่ใช่คุณภาพขอเพียงแค่อยากที่จะพยายามเข้าใจกฎเกณฑ์ต้องห้ามให้มากขึ้นเท่านั้นนอกจากนี้เขายังได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อทำการฝึกฝนที่รับต้องห้ามปรับปรุงพลังทางกายภาพพลังปราณในขอบเขตบรรพบุรุษที่แท้จริงและพลังจิตวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่องมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงมันอย่างครอบคลุมนอกเหนือจากเย่เทียนแล้วเสี่ยวเย่ก็มีความก้าวหน้าอย่างมากเช่นกันซึ่งมันก็เช่นเดียวกับลูกชายและลูกสาวของเขาเหตุผลที่สำคัญก็คือเย่เทียนนั้นได้มอบศิลาต้องห้ามให้กับพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาใช้ศิลาต้องห้ามเพื่อทำการยกระดับพลังในขอบเขตบรรพบุรุษที่แท้จริงและให้พวกเขาทำการขัดเกลาร่างกายของตัวเองโดยไม่จำเป็นจะต้องสนว่าใช้ศิลาต้องห้ามไปแล้วกี่ชิ้นมันได้ทำให้เสี่ยวยูนั้นสามารถเข้าสู่ขอบเขตพลังต่อสู้ของบุรุษที่แท้จริงผู้จงโคพันด้าและเย่ชิงเฉินและเย่ชิงเย่ก็มีความก้าวหน้าอย่างมากเช่นกันตอนนี้พวกเขาสามารถกลายเป็นบุรุษแท้จริงระดับสูงได้แล้วและคาดว่าพวกเขาจะสามารถก้าวเข้าสู่ระดับพลังต่อสู้ของบรรพบุรุษที่แท้จริงผู้แข็งสุดได้ในเร็วนี้และในวันนี้โลกโบราณชวนชูมันก็ได้มีดินแดนต้องห้ามปรากฏขึ้นในเมืองยักษ์คิงคองแต่อย่างไรก็ตามในครั้งนี้กองกำลังหลักนั้นนั้นไม่ได้แข่งขันกันเพื่อแย่งชิงสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นนี้แต่พวกเขากลับส่งคนมาสกัดกั้นพื้นที่แทนไม่นานหลังจากนั้นนิกายเทียนไห่ก็ส่งคนมาพบกับเย่เทียนเพื่อขอให้เย่เทียนเข้าร่วมการประชุมระหว่างนิกายตัวแทนหลักทั้งหมดระหว่างนิกายหลักทั้งหมดก็คือบรรพบุรุษที่แท้จริงผู้จงคงพันพวกเขาถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้และเย่เทียนเองก็อยู่ในฐานะบุรุษแท้จริงแห่งนั้นดังนั้นเขาจึงรับเชิญให้เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้เป็นเรื่องปกติและเนื้อหาของการประชุมครั้งนี้ก็คือดินแดนสมบัติต้องห้ามนั่นเองอาจจะเรียกได้ว่าคราวนี้พวกเขานั้นมีความสามัคคีกันเป็นอย่างมากซึ่งมันไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้เลยที่เมื่อดินแดนสมบัติต้องห้ามได้ปรากฏขึ้นมันก็จะมีการต่อสู้กันทุกคนทุกแห่งราชวังเจินกู เย่เทียนได้เดินทางมาจากที่แห่งนี้และที่แห่งนี้ก็เป็นที่ตั้งของเมืองยักษ์คิงคองเมืองยักษ์คิงคองนั้นเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากและมันก็ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่หลังจากที่เมืองยักษ์คิงคองได้ยึดครองประเทศที่แท้จริงหลายแห่งและมันมีสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ภายในประเทศแห่งนี้ซึ่งพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องส่งอาชญาที่มีความสามารถมาจากเมืองยักษ์คิงคองเพื่อเสริมความแกร่งให้กับเมืองยักษ์คิงคองอย่างต่อเนื่องการประชุมในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นที่สาขาของเมืองยักษ์คิงคองในประเทศของเมืองยักษ์คิงคองถ้าหากการประชุมครั้งนี้ถูกจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่ของเมืองยักษ์คิงคองมันก็คงจะไม่มีผู้ตนคนใดที่กล้าไปยังที่แห่งนั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วที่แห่งนั้นก็เป็นฐานที่มั่นของเมืองยักษ์คิงคองและมันก็มีบุรุษที่เต่าจำนวนมากหลับไหลอยู่ในที่แห่งนั้นและมันก็เป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากสำหรับบุรุษที่เต่าที่จะบังคับตื่นขึ้นมาในเวลานั้นเช่นกันหากเมืองยักษ์คิงคองทำการโจมตีพวกเขาพวกเขาก็ไม่มีทางที่จะหลบหนีได้แต่ถ้าเป็นสาขาของเมืองยักษ์คิงคองอันตรายของมันก็ไม่ได้สูงมากนะหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็เดินทางมาที่เมืองยักษ์คิงคองเพียงลำพังและเขาก็ได้รับความบันเทิงด้วยความสุภาพสูงสุดและมีสาวกของเมืองยักษ์คิงคองในระดับบุรุษที่แท้จริงระดับสูงเป็นคนทำหน้าที่เป็นไกด์ส่วนตัวและนำเย่เทียนไปยังที่พักของสาขาเมืองยักษ์คิงคองแห่งนี้และยังได้อธิบายเกี่ยวกับการประชุมในครั้งนี้และสถานการณ์ทั่วไปต่างๆเย่เทียนนั้นได้เดินทางมาถึงก่อนกำหนดดังนั้นเขาจึงต้องอยู่ในเมืองยักษ์คิงคองก่อนส่วนบุรุษแท้จริงคนอื่นนั้นก็เดินทางกันมาถึงทีละคนหลังจากที่ผ่านไปไม่กี่วันและในวันนี้การประชุมก็ได้เริ่มต้นขึ้นในห้องประชุมเย่เทียนนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดเขานั้นกำลังนั่งรวมกับบุรุษแท้จริงผู้จงคงกระพันเหล่านั้นสำหรับบุรุษแท้จริงระดับอ่อนแอหรือที่มาจากกอทางขนาดเล็กพวกเขาจะสามารถนั่งได้เพียงชายขอบของที่ประชุมเท่านั้นการประชุมได้เริ่มต้นขึ้นโดยนิกายเทียนไห่ที่บอกว่าดินแดนสมบัติต้องห้ามนั้นได้ปรากฏขึ้นในเมืองยักษ์คิงคองดังนั้นเขาจึงได้เปิดการประชุมในครั้งนี้ขึ้นและก็ได้ถือว่านิกายเทียนไห่ในเมืองยักษ์คิงคองได้ร่วมมือกันจัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้นมาและคนที่เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้จริงๆก็คือบรรพบุรุษที่แท้จริงของนิกายเทียนไห่บรรพบุรุษที่แท้จริงผู้ยงพันเฮอโปบรรพบุรุษที่แท้จริงเฮอโปได้กล่าวออกมาว่าทุกท่านเราจำเป็นจะต้องมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากในการที่จะเข้าไปในดินแดนสมบัติอันนั้นและกองรังสวรรค์สามชั้นบนระดับสูงสุดกองรังเล็กๆก็ได้ล่วงรู้ถึงสถานการณ์ภายในของดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งนั้นแล้วดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้รอช้า รีบบุกเข้าไปในแดนต้องห้ามแห่งนั้นแต่ข้าก็คาดว่าหลายท่านนั้นก็คงจะไม่รู้ว่าดินแดนต้องห้ามแห่งนี้นั้นมีความพิเศษไปอย่างมากแม้แต่มนุษย์แท้จริงผู้อยู่กับพันของเมืองยักษ์คิงคองที่พยายามที่จะเข้าไปในที่นั้นแต่เขาก็พบว่าตนนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แต่มนุษย์แท้จริงบางคนก็สามารถที่จะเข้าไปได้อย่างง่ายดายเมื่อได้ยินคำพูดนี้มนุษย์แท้จริงหลายคนจึงได้เกิดความสงสัยเย่เทียนก็ไม่ได้แปลกใจเช่นกันเขาได้รับรู้ข้อมูลนี้มานานมากแล้วแต่เขาไม่ได้ขัดจังหวะของมนุษย์แท้จริงเฮอโปเขาทำได้เพียงตั้งใจฟังเท่านั้นมนุษย์แท้จริงเฮอโปได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าจากการวิจัยจากต่อเนื่องของพวกเราในที่สุดพวกเราก็สามารถค้นพบได้ว่าผู้ที่สามารถเข้าไปในดินแดนสมบัติต้องห้ามนั้นจะต้องมีอายุต่ำกว่าสี่ล้านปีเท่านั้นแน่นอนว่าอายุนี้จะต้องไม่รวมกับการได้เวลามันขึ้นอยู่กับวันเดือนปีที่เกิดและเป็นที่ยอมรับของโลกโบราณชนชูดังนั้นพระที่เต่าโบราณของพวกเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้มันนั้นถือว่าเป็นของขวัญสำหรับมนุษย์แท้จริงที่เพิ่งจะกำเนิดในโลกโบราณชนชูจากรายงานที่รับมาของมนุษย์แท้จริงที่เข้าไปที่ดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งนี้มันนั้นมีอันตรายไปอย่างมากแต่ก็มีโอกาสที่ดีจำนวนไม่น้อยแต่ยังมีสมบัติต้องห้ามจะกำเนิดขึ้นในที่แห่งนั้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันมีต้นไม้พรสวรรค์อยู่ในพระราชวังต้องห้ามซึ่งมันมีผลไม้ต้องห้าม หนึ่งพันยี่สิบสี่ ผลและผลไม้ต้องห้ามนั้นจะสามารถให้กำเนิดพรสวรรค์ต้นกำเนิดแห่งเต่าขึ้นมาได้อะไรนะต้นไม้พรสวรรค์แห่งต้นกำเนิดอย่างนั้นหรือดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งนี้ก็สามารถให้กำเนิดต้นไม้โบราณในตำนานเช่นนี้ขึ้นมาได้บรรพบุรุษที่แท้จริงหลายคนต่างก็ตะลึงในความเป็นจริงเย่เทียนก็ตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับข้อมูลนี้เป็นครั้งแรกต้นไม้พรสวรรค์ต้นกำเนิดนั้นมีค่าไม่แค่ไหนมันมีค่ามากกว่าสระน้ำพรสวรรค์แห่งพระรุษเสียอีกและเมื่อมันปรากฏขึ้นมันก็ยังพอแล้วที่จะทำให้พระที่เต่าจำนวนนับถ้วนต่อสู้และแย่งชิงมันแต่ในคราวนี้มันจะต่างออกไปต้นไม้พรสวรรค์ต้นกำเนิดนั้นได้ปรากฏขึ้นในดินแดนสมบัติต้องห้ามแท้และดินแดนสมบัติต้องห้ามนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่มากและเราบุรุษที่เต่าก็ไม่สามารถที่เข้าไปในดินแดนสมบัติต้องห้ามอันนี้ได้บรรพบุรุษที่แท้จริงเฮอโปได้กล่าวออกมาว่าข้างในนั้นมีสมบัติต้องห้ามอยู่จำนวนมากแต่มันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายเช่นกันบางตัวนั้นอาจจะสามารถที่จะกลับมาบุรุษที่แท้จริงระดับสูงและบุรุษที่แท้จริงผู้แข็งสุดอีกตู้โดยนั้นข้าจึงต้องการที่จะส่งบุรุษแท้จริงจำนวนมากที่จะภายใต้เงื่อนไขอายุขัยสิบล้านปีถึงแม้มันจะมีโอกาสดำเนินมาทุนในโลกโบราณชวนชูแต่บุรุษแท้จริงที่มีอายุน้อยกว่าสิบล้านปีนั้นมีน้อยมากเกินไปและเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากสำหรับกอรังใดกอรังหนึ่งที่ส่งพวกเขาออกมาเป็นจำนวนมากเพราะอย่างไรก็ตามจากการคำนวณของโลกโบราณชวนชูมันมีบุรุษแท้จริงเช่นนี้จำนวนไม่มากนักและจากการคำนวณของพวกเรา กฎเกณฑ์ของดินแดนสมบัติต้องห้ามนี้แปลกประหลาดไปอย่างมากและมันก็ไม่สามารถที่จะส่งผู้คนจำนวนมากจากโลกภายนอกเข้าไปได้ดังนั้นพวกเราจะทำการคัดเลือกบุรุษแท้จริงที่เก่งที่สุดจำนวนหนึ่งแสนคนเพื่อเข้าไปดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งนี้และคว้าเอาผลไม้จากต้นไม้พรสวรรค์ต้นกำเนิดมาให้ได้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างเองนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับของครับ